สวัสดีครับสองเราสตอรี่มีหลนแหนมมาฝากครับทานกับผักสดอร่อยนะครับ วัตถุดิบหลักก็ตามภาพเลยครับ ตั้งกะทิเปิดเตา เดือดแล้วใส่หมูบดลงไปครับ ตามด้วยแหนมหมูครับจะยีให้ละเอียดแบบนี้หรือหั่นเป็นชิ้นตามชอบก็ได้ครับ ใส่ตะไคร้ และหอมแดงบางส่วนครับเหลือไว้โรยหน้าบ้าง ใส่ใบมะกรูดครับ ปรุงรสด้วยน้ำตาลทราย น้ำปลา น้ำมะขามเปียกครับ เติมพริกชี้ฟ้าแดงเหลืองและพริกหนุ่มครับ ชิมรสชาติถูกใจแล้วตักเสิร์ฟได้เลยครับ ขอบคุณที่รับชม พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ